เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวกิจกรรมแพทย์วิถีธรรม ณ ดอยแพงค่า บวรภูผาฟ้าน้ำ ระหว่างวันที่ สอง ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี สาม ข่าว ข่าวที่หนึ่ง บำเพ็ญ ค่ายพระไตรปิฎก ครั้งที่ สามสิบสาม หลักสูตร แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่น สอง ในระหว่างวันเสาร์ที่ สอง ถึงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน นำจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทุกเครือข่าย ร่วมบำเพ็ญการจัดค่ายพระไตรปิฎก ครั้งที่ สามสิบสาม หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่น สอง ออนไลน์ ผ่านระบบซูม และเผยแพร่การสื่อสารทุกช่องทาง ค่ายครั้งนี้มีผู้สมัครร่วมรับการอบรมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คน เป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป หกร้อยแปดสิบ คน หรือร้อยละ ห้าสิบห้า กลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทย สี่ร้อย คน หรือร้อยละ สามสิบสอง และจิตอาสา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน หรือร้อยละ สิบสาม กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เช้าเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงค่ำ ยี่สิบนาฬิกาทุกวัน โดยเริ่มต้นกิจกรรมที่การออกกำลังกาย กดจุดลมปราณโยคะกายบริหาร ยาเม็ดที่หก ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ต่อด้วยการบรรยายเนื้อหาสาระหลักธรรม โดยอาจารย์หมอเขียวในช่วงเวลา เจ็ดถึงสิบ นาฬิกา และช่วงค่ำเวลา สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาฬิกาทุกวัน รวมประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง บรรยายทั้งรูปธรรมยาเม็ดที่ หนึ่งถึงเจ็ด และนามธรรม อริยปัญญา อริยศีล รักษาโรค ยาเม็ดที่แปด ส่วนเวลา สิบถึงสิบสี่ นาฬิกา เป็นการบำเพ็ญแบ่งปันประสบการณ์ การใช้เทคนิค เก้า ข้อจากจิตอาสาทุกเครือข่าย และรายการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ รายการสายด่วนสุขภาพพึ่งตนวิถีธรรมวิถีไทย เวลา สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด นาฬิกา ด้วยหลักอปริหานิยธรรม พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันร่วมทำกิจ พร้อมเพรียงกันเลิก พร้อมรับ พร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา จิตอาสาได้มาร่วมกันฝึกฝน และทำประโยชน์ในการเพิ่มศีล เพิ่มปัญญา ลดละเลิกความอยากตามฐานของตน และแบ่งปันในสิ่งที่ตนเองถนัดไปสู่ความอิ่มเอิบ เบิกบานแจ่มใสและผาสุกไปตามลำดับ ข่าวที่สอง จิตอาสาแบ่งปันในเทศกาลเจ ณ ร้านดอยฟ้าชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ในช่วงเทศกาลงานเจในปีนี้ จิตอาสาภาคกลาง ทีมตลาดวิถีธรรม ได้สานพลังกันมาร่วมบำเพ็ญการแบ่งปันอาหารมังสวิรัติที่หน้าร้านดอยฟ้า หน้าทางเข้าชุมชนภูผาฟ้าน้ำ
วันนี้ค่ะเป็นช่วงเทศกาลกินเจค่ะ แต่เราทำทั้งเจทั้งมังสวิรัติค่ะมีป้ายติดปักบอกนะคะ วันนี้ฐานงานบนภูผาฟ้าน้ำสวนป่านาบุญแตกนะคะ ประกอบด้วยพี่น้องทีมงานตลาดขึ้นมาจากกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่เช้านะคะ เราทำเมนูไป สองสาม เมนูแล้วนะคะ และเนื่องจากการทิ้งระยะห่างเนี่ยเราไม่สามารถจะไปตักสดๆด้านหน้าได้นะคะ เราจะตักใส่ถุงนะคะแจกฟรีกับพี่น้องนะคะ และก็เป็นครั้งแรกของพี่น้องทีมงานจิตอาสาวันนี้ได้มีโอกาสได้มาบำเพ็ญร่วมกันนะคะ ในการทำ ลงบุญมังสวิรัติในเทศกาลช่วงเจวันนี้ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เรียนเชิญทุกท่านที่อยู่บริเวณนี้ พี่น้องบนดอยแพงค่านะคะ ร่วมอนุโมทนากับพวกเรานะคะ
เราขึ้นมาคราวนี้เราก็มาทำอาหารให้กับ ชาวบ้านรับประทานเป็นการลดละเลิกเนื้อสัตว์นะคะในเทศกาลอาหารเจ
โดยจัด ห้า วัน ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดถึงสิบเอ็ด นาฬิกา ในราคาต่ำกว่าตลาดและแจกฟรี จิตอาสารู้สึกสนุกสนาน ตื่นแต่เช้ามาร่วมกันทำอาหาร หลากหลายรายการ ณ เฮือนยักษ์กิน เพื่อนำไปแบ่งปันให้กับชาวบ้านชุมชนทุ่งจ้อที่หน้าร้านดอยฟ้า ต่างก็รู้สึกสนุกสนานเบิกบานยินดีทั้งผู้ให้และผู้รับ ข่าวที่สาม กสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก ดอยแพงค่า สัปดาห์นี้การทำกสิกรรมที่ดอยแพงค่าได้ปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ตามกำลังที่จัดสรรได้ตามกิจกรรมการจัดค่ายพระไตรปิฎกออนไลน์เป็นหลัก รวมถึงในฤดูฝนที่มีฝนตกหนักในบางช่วง จิตอาสาจึงช่วยกันบำเพ็ญหลักในการไขน้ำเข้าออกแปลงนาต่างๆ การซ่อมปรับฝายและพื้นที่ต่างๆ ปลูกขยายเพิ่มในบางพื้นที่ ถอนหญ้าและใส่ปุ๋ยยูเรีย ด้านผลผลิตพบว่าที่ดอยแพงค่าอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก และมะละกอให้ได้รับประทาน ผลจากการเพิ่มศีลพบว่าต้นมะละกอหนึ่งต้นที่ล้มให้ผลผลิตได้มากถึงหนึ่งคันรถ จะเห็นได้ว่าการบำเพ็ญของพี่น้องจิตอาสาในแต่ละพื้นที่ ที่ได้คบและเคารพมิตรดี เพิ่มศีลกำจัดกิเลส ทำสมดุลร้อนเย็นพึ่งตนและแบ่งปันด้วยใจบริสุทธิ์ สานพลังและช่วยเหลือ เกื้อกูลผู้ที่กำลังประสบปัญหาทุกข์จากสุขภาพในชีวิตประจำวันอยู่ ทำให้เกิดสิ่งดีงามตามมาในทุกมิติ ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรงจิตใจที่ดีงาม จิตใจที่เป็นสุขได้ไปตามลำดับตามคำสอนของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ว่า มีหมู่ฝูงดี รีบพลีชีพลุย เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ